สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูชุดโปรนะครับ ชุดนี้ เป็นชุด 6 อย่างราคา 900 นะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดนี้ ก็มีอุปกรณ์ให้ตามรูปนะครับ ปีกโรลเลอร์ ยางมัด ลูกดอก ไกเซฟ ขาจับท่อ ท่อพร้อมสายนะครับ ไกนี่สามารถเลือกได้นะครับ ความ ไกนี่ก็จะมีแบบยึดบนแล้วก็แบบฝังรางนะครับ เลือกได้นะครับ ปีก มีความยาว 40 45 50 นะครับ เลือกได้เช่นกันนะครับ ปีกจะมีแบบมีอยู่2แบบนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น โรลเลอร์แบบมีขานะครับ เป็นล้อฝังลูกปืน ปีกนี้จะอยู่ที่ 45 นะครับ ลูกค้าต้องการ 50 ก็แจ้งได้ ราคา 900 ส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ นี่ก็จะเป็นล้อแบบ โรลเลอร์เปยนะครับ ล้อฝังลูกปืน เป็นล้อ super lean ฝานี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แกนน็อตก็จะอยู่ที่ M6 นะครับ ตาเกลียว M6 นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ราคาชุดนี้จะอยู่ที่ 900 นะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าท่านใด ต้องการแบบนี้ ด้วย ถ้าต้องการปีกแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มอีก 400 บาท ก็จะเป็นชุดละ 1,300 นะครับ จัดส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็เลือกปีกได้นะครับ ว่าจะเอาปีกแบบไหนนะครับ ความยาวปีก super roller มี 45 50 55 นะครับ ต้องการยาวเท่าไหร่ก็แจ้งได้ อุปกรณ์แยกขายทุกชิ้นนะครับ ถ้าเอาเฉพาะปีก super roller อย่างเดียวจะอยู่ที่ 990 นะครับ แต่ถ้า ซื้อชุดโปรแบบนี้ราคาก็จะคุ้มกว่านะครับ นี่นะครับ ปีกตัวนี้จะความยาวจะอยู่ที่ 50 เซนนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทร 0929462599 นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ID Line @929wgrrm นะครับ ID Line อีกเบอร์ก็จะเป็น 0955026338 นะครับ นี่นะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ จัดส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ 6 อย่างนะครับ ถ้าชุดนี้จะอยู่ที่ 1,300 ชุดนี้จะอยู่ที่ 900 นะครับ หรือจะเอาเป็นปีกตัวนี้ก็ได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นแยกขายนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ